อนแก่นกันบ้างนะครับนักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจนะครับเพราะว่าที่ขอนแก่นเองจุดที่เป็นจุดใหญ่เนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งจุดนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็จัดงานเป็นประจำกันบ่อยทุกปีนะครับเพราะตรงบริเวณม.ขอนแก่นนะตรงนั้นมีบึงขนาดใหญ่และจุดนั้นจริงๆคุณผู้ชมในหลายๆปีหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็จะมีเวทีขนาดใหญ่เลยแต่ปีนี้ก็ปรับเป็นแบบรูปแบบ
ค่ะ อืม ใช่
New Normal และจริงๆนะถ้าเป็นที่ขอนแก่นนะคึกคักชนิดที่ว่าโซนนี้คนเนี่ยขายของกันเยอะเลย
ใช่ใช่และที่สำคัญขอนแก่นหลังๆมาเนี่ยเขาปรับนะคุณผู้ชมนะมันมีลักษณะของ
ฮะ
Creative Walking Street นะคะอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าจะคึกคักขนาดไหนนะคะติดตามจากคุณธินกรวีรพลศิลป์รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเชิญเลยค่ะ
ฮะ เชิญครับ
ครับโคมไฟหลากสีสันนับหมื่นดวงที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับซึ่งใช้เวลาเพียง1สัปดาห์เท่านั้นเพื่อร่วมถวายเป็นพุทธบูชาครับ งานบุญที่12คลอง14ของชาวอีสานล้วนแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีครับ บุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น19คณะ5วิทยาลัย จึงต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจครับที่มีโอกาสได้ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงภายใต้แนวคิดการร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามแม้ในยามโควิดครับ ซึ่งตามความเชื่อแล้วก็ เพื่อ เป็นการขอขมาพระแม่คงคาและบูชาพระอุปคุตอรหันต์ที่เชื่อกันว่าจำพรรษาอยู่ใต้มหาสมุทรครับ โดยนอกจากโคมไฟแล้วนะครับยังมีถุงใยแมงมุมถุงผ้าเอกลักษณ์อีสานครับประดับประดาตามจุดต่างๆอย่างสวยงามครับ ถนนเส้นนี้ยังเป็นพื้นที่ถนนสร้างสรรค์ด้วยครับหรือ Creative Walking Street ให้เยาวชนได้แสดงออกถึง ศิลปะต่างๆรวมทั้งการเดินแฟชั่นโชว์ครับแต่ด้วยมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 มีการจำกัดเวลาครับและทุกกิจกรรมจะสิ้นสุดลงในเวลาไม่เกิน 4 ทุ่มครับ นอกจากนี้ยังมีกระทงบกหรือกระทงโคกเกือบ 20,000 ดวงเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับรอบที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย น้องนักศึกษาคนนี้บอกครับว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมลอยกระทงเนื่องจากเป็นประเพณีไทยที่สืบสานกันมานานครับจะได้ลอยสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต จุดที่ชอบที่สุดก็คือบริเวณถนน Walking Street ที่ประดับโคมไฟอย่างสวยงามและดูสร้างสรรค์มากครับไปฟังความประทับใจของน้องนักศึกษากันครับ
หลังจากที่ไม่ได้ลอยมานานนะคะรู้สึกว่าก็รู้สึกแบบมันเป็นประเพณีที่เราแบบว่าต้องลอยทุกปีใช่ไหมคะแล้วพอมันขาดไปปีนึงก็รู้สึกว่าเหมือนชีวิตแบบ มันไม่ได้ลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไปอย่างนี้พอมันมีการจัดงานขึ้นนะคะก็รู้สึกว่า ปีนี้เราก็ยังมีแบบสิ่งแบบที่เราได้ทำต่อไปเป็นประเพณีที่เราแบบว่า ได้ทำต่อจนแบบมันสืบเนื่องกันมานะคะแล้วแบบ ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะแบบมันเป็นการแบบลอยความไม่ดีออกไปแล้วสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะ
อืม
ในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โควิด -19 จะมีการเปิดพื้นที่โซนอาหารและมหรสพครับแต่ปีนี้มีการงดครับเพื่อลดความแออัดของประชาชนซึ่งตอนเข้าบริเวณงานต้องผ่านการตรวจเอกสารผ่านการฉีดวัคซีนครับเน้นย้ำให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและพยายามเว้นระยะห่าง มีการใช้แผงเหล็กกั้นปิดทางเข้าออกเพื่อควบคุมจำนวนคนในการร่วมกิจกรรมจุดต่างๆด้วยครับส่วนร้านจำหน่ายกระทงก็มีเฉพาะ10ชุมชนรอบมหาวิทยาลัยเท่านั้นครับ ครับจากห่วงเวลาปกติก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวงานนับแสนคนครับแต่ จากมาตรการคุมเข้มโควิด -19 นะครับเพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ในการแพร่ระบาดของโรคทางผู้จัดงานก็พยายามควบคุมไม่มีคนเกิน 10,000 คนครับ